สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมา ชมมะตูมแขกนะคะ มาชมแล้วก็พามาชิมด้วยนะคะ ว่าเขามี อะไรดี หรือว่ามีสรรพคุณทางสมุนไพรหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูมาชมกันนะคะ มะตูมแขกเป็นไม้พลัดถิ่นนะคะ สู่ผักริมรั้วของคนไทย มะตูมแขก มะตูมซาอุ หรือ สะเดา บาเรนนะคะ เป็นอาหารของ บ้านเรามานานแล้วนะคะ กินก็อย่างอร่อยลิ้นนะคะ กินกับลาบ กับน้ำพริกปลาทู จะทำให้อาหารของเรานี้ ชูรสในมื้อนั้นๆเลยนะคะ ส่วนประโยชน์ของมะตูม แขกที่บ้านเราเรียกกันนะคะ ก็มีพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาฟังกันนะคะ ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ มะตูมแขก ไม่มีรายงาน เรื่องสารอาหาร แต่มีความกรอบมัน ในใบของมะตูมแขกมีกากใยนะคะ มากทำให้ระบายท้องได้ดี การใช้เป็นยาสมุนไพร ก็มีนะคะ ทั้งแถบ ประเทศทาง อเมริกาใต้นะคะ เขาจะเอาใบแบบนี้นะคะ มาทำชาชงกันนะคะ เพื่อรักษาอาการ ปวดข้อ หรือว่าเอาใบมาสูดดมนะคะ แก้อาการหวัด แล้วก็ลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับบ้านเรานะคะ กินยอดอย่างเดียวเลยนะคะ จิ้มลาบงี้อร่อยสุดๆเลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองชิมดูนะคะ และจะรู้ว่า อร่อยสุดๆเลยนะคะเนี่ย ยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใบของเขา ที่เอามาทำชาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอามาดื่ม แต่ต้องเป็นตากแห้งก่อนนะคะ แก้โรคซึมเศร้าได้นะคะ ถ้าใครเป็นอยู่ก็รีบหามากินด่วนๆเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา แวะชิม ยอดมะตูมแขก ของบ้านไร่วังพยอมนะคะอวบๆแบบนี้นะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ กินกับลาบ พูดแล้วก็นึกหิวขึ้นมาตังหงิดตังหงิดเลยนะคะ ส่วนจะมีสรรพคุณอย่างอื่นอีก แล้วไว้บ้านไร่วังพยอมจะหาโอกาสมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ และ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ